สวัสดีครับเฮีย อันนี้ก็มันไม่เหมือนไอ้นิซิโนไอ้ตัวใหญ่ๆ 14 นิ้ว 18 นิ้วที่ว่า 3 ใน 1 เนี่ย 3 in 1 เนี่ยครับ มันคนละอย่างกัน ตัวนี้เป็นของ makita ครับ makita ญี่ปุ่นนะครับ คือถ้าเราเทียบราคากันมันเทียบไม่ได้ แล้วถ้าเราจะมันงานใครงานมันเนี่ยมันตรงกับงานใครอย่างเงี้ยครับ คือถ้าเราเอาตัวใหญ่ๆ 14 นิ้ว 18 นิ้ว 3 ใน 1 มาเทียบกันไอ้นั่นมันใหญ่มากเลย ไอ้ 3 ใน 1 นี่ถ้ากระบะตอนเดียวนี่บรรทุกยากเลย ยัดเข้าลำบากเลยอันนั้นมันใหญ่น้ำหนักเยอะ แต่ตัวนี้มันเหมาะกับงานอย่างเช่นงาน DIY ทำอยู่คนเดียวอย่างเงี้ย แล้วก็เคลื่อนย้ายง่าย น้ำหนักเครื่องอยู่ที่160 กิโล ไม่เกิน160 กิโล น้ำหนักเบาๆทำจากเหล็กล้อเครื่องตัวเครื่องนะครับ ส่วนตัวนี้ 12 นิ้ววงเดือนอาจจะซอยไม้ซอยอะไรได้เงี้ยส่วนตัวนี้เปิดเดียวครับ เปิดเฉพาะตัวของมันได้ ส่วนไอตัว ใส่รีดกับใส่ชิดเปิดพร้อมกันครับ ส่วนมอเตอร์ก็ของมอเตอร์ high speed ทั้งตัวหนึ่งมันสำหรับไฟบ้านนะ ถ้าเป็นมอเตอร์ high speed นี่คือ คนที่มีไฟตกไฟอะไรตัวเนี้ยไม่มีผลกระทบต่อมันเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นมอเตอร์ high speed ราคาค่อนข้างจะสูงนะครับ ตัวนี้2แรง2แรงตัวเล็ก แต่ว่ามันกำลังมันสูง มันเป็นมอเตอร์ high speed ตัวนี้อยู่ที่ราคาอยู่ที่ 18,000 18,000นะ มอเตอร์ลูกหนึ่งนะครับ มือหนึ่งนะแต่ถ้าเราเทียบกับมอเตอร์2แรงของมิตซูทั่วไปก็ราคาก็ประมาณไม่เกิน 6,000 มั้งอยู่ที่ประมาณเนี้ยมิตซูนะมิตซู2แรงอะไรประมาณเนี้ยครับ ไฟบ้าน ก็อยู่ราคามันแตกต่างกันกำลังมอเตอร์มันไม่เหมือนกัน คือตัวนี้มันเล็กกระทัดรัดเล็กกระทัดรัดคือมันเหมาะกับคนที่แบบทำงาน DIY อยู่คนเดียวเงี้ยทำมันใช้งานหนักได้ไงคือมันใช้งานหนักได้ก็ไม่ได้ใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ยครับ คือสเปคเครื่องมันจริง ๆ แล้วไอ้ตัว 12 นิ้วคูณ 6 นิ้วคูณ 12 นิ้วไอ้ใบวงเดือนนะ คืออันนี้ผมไม่ได้อวยคืออย่างนี้มันไม่ค่อยมีเลย ไม่ค่อยเจอครับไอ้makitaรุ่นนี้นะครับ รุ่นอื่นก็ส่วนมากจะเป็น 14 นิ้วตัวใหญ่ๆเหล็กหนาๆหน่อยครับหนักๆสองใบมีดใบหนาๆอย่างเงี้ยแต่ตัวนี้เป็นใบบางครับ ไม่ใช่ใบหนาครับ มันเหมาะกับงาน DIY ครับทำอยู่คนเดียวก็ตัดไปอาจจะซอย ปกติเรา ถ้าเราได้ไม้มาไม่ค่อยดี เราก็ซอยขอบนี่ถูกไหม ซอยขอบนี้ทิ้ง หรือซอยชำแหละอะไรอย่างเงี้ยครับ ใบมัน 12 นิ้วถือว่าโอเคแล้วครับ ซอยชำแหละเสร็จแล้วมารีด มารีดแล้วมาชิดอย่างเงี้ยครับ มันก็จบแล้วครับ เหมาะกับคนที่ทำงานอยู่คนเดียวเงี้ยครับ หรืองานไม่ได้ใหญ่โตอะไรอย่างเงี้ย ปลูกบ้านนอกดาวน์อย่างเงี้ยครับ ลักษณะครอบครัวอย่างเงี้ย สักสองสามคนพ่อแม่ลูกเงี้ยครับ <laughs> ทำงานกันได้แบบสบายเลย รีดไม้ซอยไม้ไปชิดเงี้ยครับ ทำงานอย่างเงี้ย คือเครื่องมัน จากประสบการณ์มอเตอร์ตัวนี้ผมใช้งานหนักมาก ไม่เคยมีปัญหาเรื่องกำลังมอเตอร์ แล้วมันดีกับที่ว่าไฟบ้านไฟตกอะไรก็ไม่มีผลกระทบกับมันเลย รุ่นนี้นะ ทีนี้มันไม่เหมือนไอตัวนิซิโนที่ว่าตัวใหญ่ๆ อ่ะ อันนี้มันใหญ่เกิน แต่ถ้าเราเทียบขนาดเทียบอะไรมาวัดราคากันก็มันไม่ได้ครับ คนละอย่างกัน แล้วแต่เราจะชอบ สเปคงานของเราไม่เหมือนกัน ก็ประมาณนี้ครับเฮีย ไอความกว้างเมตรหนึ่งครับ เมตรหนึ่ง หน้าท็อปนู้นมาถึงหน้าท็อปชิดก็เมตรหนึ่ง ส่วนตัวนี้ก็เมตร 80 ใช่เปล่า ผมจำไม่ได้ เมตร 80 หรือเมตร 50 นะ เมตร 55 นึกว่าเมตร 80 เมตร 55 ก็ประมาณนี้ครับ ส่วนทางนี้ไม่ได้เหล็กนะครับ ที่บอกว่าอยากได้ชิดใหญ่ๆ ปกติชิดแค่ขอบไม้นะครับ ไม่ได้ชิดไอตัวหน้าไม้อย่างเงี้ย ชิดแค่ขอบให้มันได้เหลี่ยมนะครับ ส่วนหน้านี้เขามารีดเอานะครับ อันนี้สำหรับคนที่ถามเข้ามา ปกติชิดแค่ขอบนี่ครับ ปกติไม้ที่เราทำเฟอร์กันก็ชิดอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 4 นิ้วมั้ง อันนี้ถึง 6 นิ้วครับ คือเหลือๆ ครับ ก็ประมาณนี้ครับเฮีย หายากนะครับตัวนี้ มันไม่ค่อยมี ไอ้เบอร์ 12 คูณ 6 เนี่ย เป็นรุ่น 4 in 1 เนี่ย ส่วนมากจะไม่เจอจริงๆ ไม่ได้ว่าอย่างนั้นอย่างนี้ คือตั้งแต่ซื้อของมาขายมายังไม่ค่อยเจอเลย ตัวแรกนะครับ ตัวแรกครับ ส่วนมากจะเจอ 14 นิ้วตัวใหญ่ๆ ไอ้ตัวเหล็กหล่อหนาๆ ยกราวๆ 500-600 กิโลเงี้ยครับ มีแต่รุ่นนั้น แต่รุ่นนี้น้ำหนักเบา น้ำหนักเบาก็ฐานล่างเป็นไอ้มิเนียมเนี่ย มิเนียมนะครับ ส่วนฐานบนก็เป็นอันนี้ อันนี้ก็มิเนียมเหมือนกัน มิเนียมหรือเหล็กหล่อก็ไม่แน่ใจ เพราะน้ำหนักผมชั่งมาแล้ว 160 กิโลเองตัวนี้